ใครวะ ออกไปเลย ไม่ออกมาใครยิงไส้แตกเลย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มีเสียงดังมาจากทางนู้นไม่รู้เป็นพวกไหนครับ
ออกมานะเว้ย เฮ้ย ออกมาเดี๋ยวนี้
อย่ายิงนะครับ พี่อินอย่ายิงฉันเอง
เดี๋ยวก่อน เสียงในหินนี่
แน่ใจเหรอครับว่าเป็นในหินเนี่ย มันอาจจะเป็นเสือสมิงแปลงตัวมาก็ได้นะครับ
ใช่ครับคุณตี ดึกๆดื่นๆเงี้ยอาจจะเป็นเสือสมิงแปลงกายมาก็ได้ครับ
ไม่น่าใช่หรอก ดูนั่นสิ
ฉันเองครับ
ในหิน
ใช่ เอาเอาเฮ้ยช่วยด้วย
รีบพาพวกเขาไปปฐมพยาบาลก่อนเร็ว
ครับ
ครับ
พี่เชวา ในที่สุดพวกเราก็เจอพี่จนได้
นี่พวกเธอหายไปไหนกันมาพวกฉันตามหาจนทั่วก็ไม่เจอเลย
ก็หินก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันอ่ะ ก็หินชาบาดีๆเนี่ย โดนกัดพอที่สันหลัง นี่แหละจะลุกไปไหนมาไหนไม่ได้เลยอ่ะ
มันก็เหมือนมีเวทมนต์นะจ๊ะ พวกเราไปไหนไม่ได้เลยเวลาได้ยินเสียงจากข้างนอกมีคนเดินผ่านไปผ่านมาเรียกพวกเราพวกเราก็ตอบกลับไปไม่ได้
ฉันว่านะ พวกเธอน่าจะโดนผีบังตาล่ะ
ใช่ใช่ ตอนนั้นนะพวกเราได้ยินเสียงพี่ม่านทองพี่เชวาแล้วก็พี่โบชุมเรียกพวกเราด้วยนะแต่พวกเราทำอะไรไม่ได้เลย
หิวโซมาเลยใช่ไหมเนี่ย
กินกันให้เต็มที่นะ ไม่ต้องเกรงใจ แบ่งกัน
ใจมาก
ฉันขอบอกตรงนี้เลยนะ ว่าพรุ่งนี้เราจะออกเดินทางจากป่าลับแลตั้งแต่เช้า
เย้ พวกเราจะได้ออกจากป่านี้สักที กลับบ้านกัน
ชบา อะไรอ่ะ เอาย่ามฉันคืนมานะเอาย่ามฉันไปทำไม
ก็เอามรกตอะสิถามโง่
ปล่อยนะชบาปล่อย
ฮะ
ปล่อยชบา
เฮ้ย ชบา ทำไมอ่ะ ชบาอะไรอ่ะ โอ๊ย บ้านทอง
ชบา ชบา
นาตาชา โอ๊ย โอ๊ย
ชบาเอามรกตฉันไป
มรกต
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ม่านทอง ม่านทอง เกิดอะไรขึ้นครับ
ปัตตภี เขาเอามรกตของพวกเราสามคนไป ชบาเอามรกตไป
รอผมอยู่นี่นะเดี๋ยวผมตามมาเอง
เร็วค่ะ
ม่านทองม่านทอง
ชบา นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะพวกเธอคิดจะทำอะไรอ่ะ
จดจำอดีต ข้าไม่มีวันลืม
อดีตอะไรบอกฉันที ในหิน นายทำแบบนี้ทำไมฮะ
จดจำอดีตข้าไม่มีวันลืม
ดีๆ
จดจำอดีต เองต้องชดใช้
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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ฉันไม่อยากทำร้ายพวกเธอนะ
แกตาย
ยายแก่นี่เป็นใครอะ
หนีก่อนเร็ว
เร็วเร็ว
ยาย
หลับไปก่อน อย่าเพิ่งตื่นขึ้นมา ย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น
ไอ้ฤาษีสีหตู มันใช้อำนาจมรกต รักษาชาวบ้านให้หายจากโรคร้าย
ท่านฤาษีคะ แม่ข้าตายแล้วอ่ะ
ทำไม ทำไมแม่ข้าต้องตาย
เพราะพวกมันแย่งชิงมรกตไป ถ้ามันไม่แย่งชิงมรกตไป ข้าก็จะใช้อำนาจมรกตรักษาแม่เจ้าได้ เพราะพวกมันคือศัตรูของเจ้า
ใช่ พวกมันคือศัตรูของเจ้า พวกมันฆ่าแม่ของพวกเจ้า
ฟื้นแล้วเหรอพ่อหนุ่ม
ลุงเป็นใครครับ
ข้าคือเชื้อสายที่สืบทอดมาจากท่านอาจารย์ศรีหตู อาจารย์ในอดีตของเจ้าไงล่ะ
ท่านศรีหตู
ตั้งแต่ที่มรกตสีแดงพัดตกหน้าผาไป มันก็ตกไปอยู่ในมือของเชวา เมื่อเชวาซ่อนมรกตสีแดงเอาไว้ในหีบ พลังและอำนาจของมรกตสีแดง ก็แผ่ปกคลุมป่านี้เอาไว้ทั้งหมด ทำให้ผู้ปีศาจร้ายถูกกักขังอยู่ที่นี่ออกไปไหนไม่ได้ ภารกิจของเจ้าทั้งสามยังไม่จบสิ้น พวกเจ้า ต้องนำมรกตสีรุ้งทั้งสามชิ้น กลับคืนสู่พานแว่นฟ้าอีกครั้งในวันที่พระอาทิตย์สามดวงปรากฏ ไม่เช่นนั้น เจ้าและคนอื่นๆ จะต้องเวียนว่ายตายเกิดลบลาฆ่าฟันกันไม่รู้จักจบสิ้นทุกชาติไป